สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะทำการปลูกขยายพันธุ์ต้นกระเป๋าเงิน การแยกต้น กระเป๋าเงิน แยกมาเพื่อขยายพันธุ์ ใส่กระถางใหม่ แยกแบบไหน ที่จะไม่ให้ใบเขาหัก ไม่ให้ใบเขาช้ำ กระถางนี้มีอยู่ 3ต้นก็จะแยกต้นเล็กสุดออกมานะคะ
ต้นที่จะ
ก็เอามือล้วงเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงโคนต้นเขาออกมาอย่าง ระมัดระวัง ระวังไม่ให้ใบเขาหัก ก็ได้มาแบบนี้เลยค่ะ ติดรากมาเยอะแบบนี้ก็ ติดเลยสดชื่นเลยเวลาที่เราชำเสร็จ พอได้มาแล้ว นี่ขนาดระวังนะคะ ใบเขาจะเปราะหักง่าย แล้วก็ เอาใบ ตรงที่หัก ไม่สวยก็ดึงออกไป ต้นกระเป๋าเงินเป็นไม้อวบน้ำที่ ใบและลำต้นจะเปราะหักง่ายมาก แล้วก็เขาก็จะมีลำต้นที่ทอดเลื้อยอยู่ใต้ดินในส่วนนี้อยู่ใต้ดินนะคะ เป็นลำต้นที่อยู่ใต้ดิน เขาก็จะไหลไปแทงต้นใหม่ขึ้นมา เรื่อยๆแล้วขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ เขาสามารถขึ้นได้ในดินทั่วไปปลูกง่ายมาก อยู่ได้ทั้งร่มรำไรและแดดจัด ทีนี้ ดิน วันนี้Luneeใช้ดิน มูลไส้เดือน ผสมกากมะพร้าวสับ นิดหน่อย แล้วก็ดินก้ามปู มูลไส้เดือนก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ก็กะกะเอา พอเตรียมส่วนผสมของดินเสร็จแล้วก็ แบกดินตรงกลาง เพื่อที่จะวาง เง่าเขาลงไป ลำต้นที่อยู่ใต้ดินลงไป วางลงลึกสักหน่อย แล้วก็ เขี่ยดินกลบ กดเบาๆ กดดินเบาๆ เพื่อเวลา ให้รู้สึกดินตึงๆ เพราะ ไม่ให้กดบริเวณที่เขามีลำต้นใต้ดินที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนาะ เพราะว่าถ้ากดไปเดี๋ยวต้นเขาจะหัก เขาก็จะตั้งตัวได้ช้า ถึงหักเขาก็ไม่ตายนะคะ แต่ตั้งตัวได้ช้า แล้ว ส่วนที่หักก็ขึ้นต้นใหม่ขึ้นมาได้ เป็นพืชที่ปลูกขยายพันธุ์ได้ง่ายมาก สิ่งที่ระมัดระวังที่สุดของ ต้นกระเป๋าเงินนะคะ คือเรื่องใบเขาหักเขาไม่ตาย แต่ว่าก็จะสวยน้อยลง ไม้ประเภทโชว์ใบ เวลาเราเลี้ยงเราปลูกเลี้ยงก็จะระมัดระวังเรื่องใบเขาเสียหาย แล้วก็ หลังจากนั้นหลังจากที่เราปลูกเสร็จนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม รุ่นนี้ไม่มี หาขวดที่เจาะรูไว้ไม่เจอ ก็ใช้วิธีรดแบบนี้ หลังจากนั้นก็วางไว้ในที่ร่มประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาจะเป็นไม้ที่ ตั้งตัวได้เร็วมากเวลาเราปลูกขยายพันธุ์ แล้วก็ ต้นกระเป๋าเงิน นิยมปลูกทั้งในกระถาง แล้วก็ลงดิน ปลูกตามโคนต้นไม้ใหญ่ เพื่อ ปิดหน้าดินเพื่อโชว์โคนต้นไม้ให้สวย เขาก็จะแตก กระจาย ต้นใหม่ เต็มพื้นที่ตรงที่เราปลูกในระยะเวลาอันรวดเร็ว คือถ้าปลูกได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเราไม่แตะต้องระบบรากเขาให้ขาด เขาจะไม่สลดใบจะไม่สลดเลย ก็คือแบบนี้ก็คือสดชื่นแบบนี้เลยแล้วก็พร้อมที่จะ งามให้เราได้ชื่นชม ทีนี้เราก็สามารถวาง ในที่ที่เราต้องการวางหน้าร้านค้าหน้าบ้าน ในส่วนที่เราต้องการวางได้เลยค่ะ การให้ปุ๋ย ถ้าชำใหม่แบบนี้สักประมาณ2 เดือนค่อยให้ปุ๋ยรุ่นนี้จะให้เป็นปุ๋ยคอกนะคะที่เลี้ยงมาให้ปุ๋ยคอกเขาก็งาม ถ้าไม่สะดวกให้ปุ๋ยคอกก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้าก็ได้ สามารถให้ได้เรื่องปุ๋ย แล้วก็รดน้ำก็ 2-3 วันรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ เลี้ยงง่ายๆ เทคนิคก็คือเวลาปลูกเราก็เวลาแยกมาปลูกก็ระวังไม่ให้ต้นเขาหัก ไม่ให้ ใบหักใบขาด เพราะเขาจะความสวยน้อยลง มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ